เดินมาเตรียมงานย่างกระต่าย วันนี้พี่จะกินกระต่ายนะ อะไรนะ เอามันออกมาหน่อย จะกินล้อเล่นหรือเปล่า ล้อเล่นเอาไว้ตรงนี้นะ เฮ้ จุดไฟ จุดไฟไว้ตรงไหนดีนี่เอากระต่ายไว้ตรงนี้ จะกินมันล่ะ นึกว่าล้อเล่นเหรอ กินจริงๆนี่เตรียมทาน ไอหมี นึกว่าไม่ได้กินเหรอ ไฟขนาดนี้ อาจจะไม่แรงพอ ต้อง เตรียมอุปกรณ์ พร้อมกิน ย้ำซื้อน้ำจิ้มมาด้วยนะ เอาแจ่วหรืออะไรเนี่ยพี่จะกินมันจริงเหรอจริงๆพี่มีสิทธิ์นะพี่เลี้ยงนะพี่มีสิทธิ์ แล้วมันจะฆ่ามันยังไงอ่ะก็ตีหัวมันเดี๋ยวมันก็ตายเอง จริงเหรอพี่สงสารมันนะเนี่ย นะอย่าเป็นคนดีมากเลยเอาตังค์ไปซื้อน้ำจิ้มบอกเขาด้วยแซ่บๆ หมีมานี่มานี่มึง นี่ อยู่นี้ เดี๋ยวจะรอตี หัวจะได้กิน มึงมาก่อน ดีมาก จะฆ่ามันด้วยอะไรดีวะ เอามีดก็ไม่ได้ค้อนก็ไม่มี รู้ละ จุดไฟก่อน เดี๋ยวจะต้องเผาขนมัน นี่เอาเก้าอี้มาวาง พร้อมแดกพร้อมแดกจริงๆต้องลมควันนะ เนื้อกระต่ายเนี่ยต้องลมควัน เอากะลามาใส่แล้วเรียบร้อยหมี เลี้ยงมานานแล้วมึง ทดแทนบุญคุณบ้างช่วงนี้โควิดไม่มีอะไรจะแดก มึงอย่าบ่นมากนะ วิ่งไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยฆ่า หมีจะซนมากนะซนมากเดี๋ยว คราวนี้จะไม่เหลือทั้งหัวทั้งตัว ดูเมนูดิ เมนูกระต่ายอะไรดีวะ เมนูกระต่าย กระต่ายหันกระต่ายเบคอนโอ้น่ากินไปหมดนะแกเนี่ย ปวดหัวจริง เอาอะไรตีดีนะ เอาอะไรตีดีนะ เอาอะไรตีดี น่าจะเป็น เผาดีกว่า ไม่เผาก็ เชือก คิดไม่ออก จะทำอะไรมันดีเสิร์ชดู เขาบอกให้มันเอาหนังกระติกมัด หัวมันแล้วมันจะตาย ยังไงดีนะ เริ่มหิวแล้วควันเริ่มออกแล้ว หมี แกตายเองได้ไหม เดินตกบอร์ดไปตายเองได้หรือเปล่า นะ บอกให้ไปตายเอง จะได้ไม่ต้องนั่นมาเนี้ยอยู่ดีๆ เดี๋ยวรอให้ไฟมันคลุ นี่วิธีการหมักกระต่าย หมักยังไงดีหมักยังไงดี หรือว่า ต้อง รอ ให้ยามเอา ไอ้เอ้าออกมาทำไมเนี่ยพี่จะกินมันจริงเหรอ จริงดิเอ้ยก็พี่มีสิทธิ์จะกินน่ะทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้อิตาบ้าอีผีทะเล อะไรวะอดกินเลย กระต่ายก็กระต่ายเราโอ้ อดกินกระต่ายเลย หมูจะหาว่าค้างเข้ามาสอด กินอะไรดีวะ เฮ้ย อยากจะกินกระต่าย กินกระต่าย ไม่มีกระต่ายเอาอะไรดี ลืมฝากอย่าซื้อ เนื้อหมูเนื้อหมาอะไรมาก็ได้ ออกไปหากระต่ายที่อื่น กระต่ายหายไปไหน พี่ จะกินมันจริงๆเหรอจริงพี่มีสิทธิ์จะกินมันเลยเนี่ยผมซื้อน้ำจิ้มมาให้แล้ว เออนะ ขี้บ่น ตายก็ตายไม่ได้ปิ้งปลาไปก่อน เซ็งเป็ด กินปลาเน่า เหี้ยตลาดมีแต่ปลาเน่า
คนใจร้ายคนผีทะเลนะหมีเนาะ จะมากินเราได้ยังไง คนชั่วแล้วกินกระต่ายรู้เปล่าอะไรแม่ พ่อจะกิน
เดี๋ยว
แม่ตีให้ เฮ้ยหมี ถ้าทางเขาอ้วนได้น้ำหนักเลยนะเนี่ย เอาไหมลูกเอาไหมลูก